สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ภาพนี้โมเคยโพสต์ลง ไอ จี แต๊งค์ พงศกร คลายความสงสัย บอกชัด เรื่องภาพลับแตงโมเป็นยังไงบ้าง คดีแตงโมล่าสุดจากที่หลายคนพอทราบแล้ว บังแจ็คหรือนายราชาไฮเดอร์ คือผู้อยู่เบื้องหลัง โพสต์ภาพแตงโมลงโซเชียล ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม อีกทั้งบังแจ็คโทรไลน์หากระติก ด้วยการบอกว่ามีภาพหลักฐานที่ยืนยันว่าแตงโมตกจากหัวเรือไม่ใช่ท้ายเรือ ทว่าภาพที่บังแจ็คกล่าวอ้างนั้น กลับไม่ใช่ภาพแตงโมที่ตกหัวเรือ แต่เป็นภาพลับส่วนตัวของดาราสาว ทำให้แฟนคลับไม่พอใจ ทัวร์จึงไปลงที่บังแจ็คอย่างหนัก ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าภาพลับแตงโมหลุดมาทางทวิตเตอร์ ชาวเน็ตหลายคนคอมเมนต์เป็นภาพที่ไม่ควรเปิดเผย ล่าสุดแต๊งค์ พงศกร เพื่อนสนิทแตงโมให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องภาพลับ เจ้าตัวระบุกระจ่างในรายการถกไม่เถียงว่า ภาพดังกล่าวเป็นรูปที่เคยโพสต์ในอินสตาแกรมของแตงโมแล้ว แต่ในอินสตาแกรมเป็นภาพนิ่ง ซึ่งเป็นภาพถ่ายแบบเซ็กซี่ ส่วนที่บังแจ็คเปิดให้กระติกดูในวิดีโอคอลเป็นคลิปเบื้องหลัง ตอนถ่ายภาพนิ่งเหล่านั้น ซึ่งภาพนิ่งเป็นภาพนูดไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไร แต่พอเป็นเบื้องหลังและเป็นคลิปเคลื่อนไหวเลยอาจดูไม่เหมาะสม ดูเหมือนน่าเกลียด ทั้งที่ไม่ได้มีเรื่องน่าเกลียดอะไรเลย เขาแค่ถ่ายเพื่อชื่นชมร่างกายตัวเองเท่านั้น แต๊งเล่าอธิบายชัดเจนถึงภาพดังกล่าว ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าช่วงที่บังแจ็คคอหากระติกมีนักข่าวสามคนจากสำนักได้เห็นแล้ว แต๊งจึงโทรไปสอบถามข้อมูลกับนักข่าว สำหรับความคืบหน้าล่าสุดคดีแตงโมเหมือนว่าจะไม่จบง่ายๆ เนื่องจากนางพนิดาเปลี่ยนทีมทนายใหม่จากทนายเดชามาเป็นทีมกฎหมายของเต้มงคลกิจ ซึ่งมีที่ปรึกษาเป็นนายอัจฉริยะ มีความมั่นใจว่าแตงโมถูกฆาตกรรม อย่างไรก็ตามสำหรับบังแจ็คนั้นก่อนหน้านี้เคยโป๊แตกมาแล้วรอบนึง เนื่องจากบังแจ็คเปิดคลิปเสียงแตงโมพูดทำนองว่าเธอถูกทำร้ายจิตใจ เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่าคือเสียงแตงโมจริง คลิปนี้เป็นคลิปที่ความจริงมีภาพเป็นภาพกับอีกคนนึง เป็นการคุยกัน แล้วถูกเอาแต่เสียงมาใช้ เพื่อให้เกิดความเข้าใจเชื่อมโยงกับเหตุการณ์บนเรือ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ